โอเคนะครับผมวันนี้อยู่ผมอั้มนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการยืนยันเบอร์ใน Pi Network นะครับผมถามว่าเราจะยืนยันไปทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราแบบ เอ่อลบแอปไปหรือว่าไปใช้ในเครื่องอื่นนะครับผมเหรียญที่เราเอ่อได้ทำไว้นะมันจะยังอยู่เท่าเดิมนะครับ มันจะไม่ลดไปนั่นเองนะครับผมเพราะหลายคนนะเคยเจอปัญหานะครับว่าแบบเอ๊ะทำไมเราล็อกอินใหม่แล้วเหรียญมันลดวะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในปัญหาของมันนะครับว่าเพราะว่าเราไม่ได้ยืนยันเบอร์ไงอ่า โอเคนะครับขั้นแรกนะครับผมให้เรากดไปตรงสามขีดข้างบนนะฮะ แล้วก็ดูตรงล่างสุดนะครับไอ้ตรงคำว่า โปรไฟล์นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะแล้วดูตรง account verify นะครับผม กดตัว
โอเคนะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าใครล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ก็กดไปที่เอ่อตรง add ตรง phone number นะครับ หลัง phone number นะครับ กดคำว่า add เข้าไปก่อนนะครับผม แล้วจากนั้นก็ใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันเบอร์นะครับ พอออกมาแล้วนะครับ ผมให้กดตรงไปที่ verify เลยนะครับ
Manual Instruction นะครับผมจะเห็นตัวเลขสี่หลักนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์อยู่ข้างบนนะครับ ให้เรากดไปที่เบอร์ข้างบนนะครับ กดคัดลอกไว้เลยนะ แล้วเข้าไปในแอป เอส เอ็ม เอส นะครับผม กด ตรง คำว่าใส่ที่อยู่ที่จะส่งนะฮะ ก็ให้ส่งไปที่เบอร์นั้นนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสสี่หลักนะ ที่มันขึ้นตรงหน้าจอเราตอนนั้นนะพิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับผม เราก็กดส่งไปเลย นะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเสียเเงินในซิมเนี่ยประมาณสัก ประมาณสิบบาทนะครับผมเหลือเศษนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปเหมือนเดิมเลยนะครับ สักพักเนี่ยมันจะยืนยันให้นะครับ อ่ะนี่ไงครับผม มันขึ้นเป็นติ๊กถูกให้แล้วนะครับแปลว่ายืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเหรียญเราจะหายแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับ เจอกันครับ